สวัสดีครับแฟนๆหมากรุกทุกท่านนะครับ เกมนี้เรามาชมเกมนี้นะครับ เป็นม้าขวาอีกแล้วนะครับศึกม้าขวาปะทะม้าขวานะครับ ขุนนอกขุนในนะครับ ก่อนจะมารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ มารับชมเกมกันเลยนะครับ ซึ่ง ตัวผมเองเล่นฝั่งสีขาวนะครับ เล่นเป็น ม้าขวานะครับดำก็ม้าขวาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ก็ไม่ได้เน้น การเปิดหมากเท่าไหร่นะครับ เน้นว่าจะเป็นส่งม้าขวาเลยนะ ก็เดินขึ้นตามปกตินะครับ ไม่ได้เน้นอะไรนะ แต่ตรงนี้ก็เหมือนเปิดให้เล่น ทิ่มสูงนะครับ ดำไม่ทิ่มนะครับ คือได้เม็ดแน่นะครับ แต่ดำไม่ทิ่มกลัวเป็นทางโคนอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วอีกอย่างเบี้ยสูงนี่เห็นเขาบอกว่าต้องเดินก่อนนะครับดำเดินทีหลังก็เลย ไม่เอาดีกว่า แล้วก็ขึ้นขุนข้างในนะครับ ส่วนสีขาวเนี่ยขึ้นขุนข้างนอกนะครับ แย้งนิดนึงก็คือว่า มีหลายคนกล่าวว่า เดินก่อนต้องขึ้นขุนในนะแต่ ขัดนะครับ ต้องขัดใจนะครับ แต้มขัดใจไม่ขึ้นในนะขึ้นนอกนะครับ ไม่ว่าเดินก่อนเดินหลัง ก็อยากจะขึ้นตรงไหนก็ขึ้นนะ เพราะเรามีทางเดินของเราอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ อันนี้ นี่เล่น กับมือนี้หลายเกมนะก็คือ โคนเขาจะไม่ขึ้น เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะโคนไม่ขึ้นจะเอาเรือมากดตรงนี้รอเหมือนรอจังหวะเหมือนรออะไรบางอย่างนะครับ แต่ขาวไม่สนใจนะครับ บอกว่า รอก็รอไปฮะ จัดเลยนะครับ ตรงนี้โคนก้าวร้าวในตำนานนะครับ ขุนอยู่ข้างนอกด้วยนะติดติดด้วยนะครับ จัดเลยนะครับ อันนี้ก็ทิ่มมาเลยครับทิ่มโคน แต้มนี้เล่นได้นะเพราะว่าขุนมันติดอยู่ แต่ถ้าตำแหน่งขุนขาวอยู่กลางนี่ทิ่มโคนนี่จะเป็นรองนะ กลับมาตามสูตรนะครับ แล้วก็กินเข้าใน แล้วก็ถอยกลับบ้านนะครับ เพราะว่าจะโดนทิ่มเดี๋ยวโคนเป๋นะครับ เป๋ออกข้างนอกไม่ดีนะครับ ต้องเข้าข้างในอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับแต้มนี้ แต้มนี้เหมือนต้องการที่จะบุกที่จะตีนะครับ ถ้าเราสูงเนี่ยขาวสูงเนี่ยก็จะโดนสูงเม็ด ไล่เม็ด ซึ่ง ไม่ดี สีขาวไม่ดีนะ เพราะว่ามันโดนยึดพื้นที่ตรงกลางแล้วมันมีเบี้ยตัวนี้เล่นได้ ส่วนดำเนี่ยนิ่งเลย สูงก็จริงแต่นิ่ง สูงเนี่ยหน้าโคนเนี่ยมันดีแต่อะไรรู้ป่ะครับเคล็ดลับก็คือ แต่ตรงกลางเนี่ยเราไปไม่ได้นะเราเป็นรองโดนยึด สีดำมันไปได้หมด เพราะฉะนั้นไม่ควรทิ่มนะตรงนี้ ในความคิดเห็นส่วนตัวไม่ควรทิ่มนะกินดีกว่า กินอีกแล้วก็สร้างแท่น โอเคสร้างแท่นก็คือม้าไปจับเม็ด ผูก ม้าไปจับเม็ดนะครับตรงนี้ ถอย ขุนขึ้น โอเคเห็นนะการสร้างแท่นสร้างช่อง แล้วก็ เอาเรือออก เห็นนะครับตรงนี้วิธีสร้างแท่นสร้างช่องไม่กลัวนะกินมาก็เอาเรือกินสองเลยนะหวดสองได้เรือออก มาดูต่อนะครับเกมนี้น่าสนใจตรงที่ว่า เป็นเดือนก่อนขุนนอกแล้วก็โคนก้าวร้าวนะครับ กินนี่ครับจังหวะนี้ที่ดำพลาดนะครับ ลูกคาดนะครับ ตัวป้องกันครับตัวนี้ม้าก็ เตะม้าออกไปหนึ่งตานะครับ ม้าไปไหนกันนะ ม้าหนีก็ลูกคาดนะครับอันนี้แต้ม ลูกคาดตานี้ก็คือ โอกาสชนะสูงเลยนะ เพราะว่าม้ากับเรือก็จริงนะฮะอาจจะดูเบียดเบียดนะม้ากับเรือในช่วงกลางนะครับแต่มันส่ง มันได้เลยนะขาว มันมีแท่นนะ ดำน่าจะรับไม่อยู่ ทรงแบบนี้นะครับ เรือขาวไปกด ตัวเริ่มเป๋นะ นี่ จะโคนลุกนะครับตรงนี้ ดำพลาดนะโดนโคนลุกด้านนี้ ยอมเลยนะตรงนี้ เกมนี้จบลงด้วย30กว่ามูฟเองนะครับเพราะว่า สีดำพลาดหลายจุดนะครับ นี่ครับพลาดอีกแล้วน็อกเลยนะ ม้วนเดียวจบนะครับตรงนี้ อันนี้เรือรุกจนนะครับเรือรุกจน โอเคเป็น สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมสั้นๆนะครับเดี๋ยวมาสรุปให้ดูช่วงท้ายๆนิดนึงว่า จุดเปลี่ยนจุดน่าสนใจตรงไหนนะครับในแต่ละลูกเราจะได้ทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับตรงนี้ นี่ครับขุนข้างนอก เดินก่อนนะครับฉีกทฤษฎีไปเลยครับเดินก่อนขุนนอก แล้วทีนี้สีดำเนี่ยไม่ได้ขึ้นโคนมา เอาเรือมาวางตรงนี้ ก็เลยเดินโคนก้าวร้าวนะครับ ก็ลูกที่เห็นทั่วไปนะครับถอยมาเฉยๆแล้วก็กินเข้าในแล้วก็เอาขุนมาเก็บ แทงถอย ส่งเนี่ยครับ วันนี้อยู่ที่ดำเดินแล้วดำเดินตานี้ ดำเดินตานี้ไม่แน่ใจว่าดีหรือเปล่านะ แต่ขาวเดินกินตานี้น่าจะถูกนะ กินกินแล้วก็มาไปยึดแท่งโอเค โอเคตรงนี้ นี่ตรงนี้คือน่าสนใจคือ จี้จุดแล้วก็ จะกินสอง ดำมาพาดตรงนี้ก็เลย เป็นรองถึงแพ้นะถึงแพ้เลยเพราะว่า ทรงมันเสีย เป็นรองสักหมากและทรงมันไม่ดี ถ้าเป็นรองสักหมากทรงยังอยู่ได้นะมันก็ยังหาเสมอได้นะครับตรงนี้อันนี้มันทรงมันไม่ได้แล้ว ทรงมันไม่ได้ก็คือ จบแล้วก็มาโดน เนี่ยมาโดนตรงนี้นะครับ ยิ่งแลกตัวยิ่งชอบนะขาวอ่ะเพราะเรือมันโอ้โห มันวิ่งได้ทั่วกระดานนะครับเรือ อันนี้มาพ่ายจุดก็เลยยอมนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นศึกม้าขวากับม้าขวานะครับขุนนอกนะครับเดินก่อนโคนก้าวร้าวนะครับจำไปเล่นได้นะครับซึ่ง ผมเล่นเองนะครับตรงนี้เกมนี้ ซึ่ง เป็นเกมที่ น่าสนใจหนึ่งเกมนะ ลองไปศึกษาดูนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับสวัสดีครับ